ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับโซแซนไลฟ์นะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft นะฮะ แล้วก็เช่นเคยนะครับ อยู่กับเซิร์ฟ SISTAR Pocket นะฮะ ก็ วันนี้จะมารีวิวแฟชั่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ เมื่อวันที่ 18 เมษายนนะครับ ก็ จะเกี่ยวกับนารูโตะนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าเกี่ยวเปล่า ไม่รู้มาจากไหนอ่ะ อย่างเช่นไอ้นี่ไอ้มันเป็นหมัดมังกรของ ตระกูล อะไรนะ <laughs> ไม่แน่ใจอ่ะ ที่ ฮินาตะมันใช้อ่ะ จะมีสีฟ้า ผมว่า ปิดเสียงฝนดีกว่า เซิร์ฟนี้มีฤดูเดียวครับ คือฤดูฝนนะ โอเค ก็ จะมีในส่วนของหมัดนะครับ จะใส่ไว้ในส่วนของลำตัวนะครับ หรือว่าหลัง นะครับผม ก็ จะมีสีฟ้ากับสีม่วงสามารถ enchant ได้นะครับ จะเป็น protection IV สามารถ enchant ได้แค่ protection กับ thorn นะครับ แค่นี้ สีม่วงก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวผมชอบสีม่วงมากกว่า มันสวยดีนะครับพอปิดไอ้นี่ฝนหยุดตกเลย เยี่ยม นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนต่อไปกันนะครับถุงมือไปแล้วนะ 2 อัน ไม่เชิงถุงมือมันใส่หลังอะ ในส่วนของหลังนะครับ แต่จะเป็นแฟชั่นถุงมือนะครับ สองอันนี้ไว้สุดท้าย ก่อนนี้ จะเป็นจักระ9หางนะครับ ที่ร่างไม่สมบูรณ์นะฮะ ผมมาแค่2หางนะครับ ปรับ นี่ จะใส่ในส่วนของ รองเท้านะครับ แต่ว่าไม่สามารถ enchant nether falling เอ้ย nether falling อะไรวะ feather falling นะครับ แล้วก็พวก Deep Striker อะไรพวกนี้นะครับ ไม่สามารถ enchant ได้ enchant ได้แค่ protection IV นะครับ แล้วก็ ทอน enchant ได้นะครับ เนี่ยก็เท่ๆนะ พอ enchant เข้าไปคือดูเท่เลยอะเนี่ยโผล่มาแค่2หางนะครับ เท่เลย นะ ดูไปดูมามันเหมือนกูนมากกว่านะ <laughs> ของพระเอกเรื่องกูนอะไอ้เหี้ย ช่างมันช่างมันไม่เป็นไร ก็เป็น9หางเนาะ แต่โผล่มาแค่2หาง แล้วก็อีกอันนึง นะครับ เป็นมังกรเขียว ไม่รู้มาจากเรื่องไหนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะมา อย่าให้เดาเลย ไม่เอา ไม่เดา นะครับ โอเค ปรับ แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายนะครับ นี่ ปุ๊บ เป็นซูซาโนะโอะนะครับ ของซาสึเกะ ใช่ป่าวะ น่าจะซาสึเกะนะ แต่ว่าเป็นร่างที่แบบว่าร่างโครงกระดูกอะ ยังไม่มีชุดเกราะ ยังไม่มีอะไร นะครับ ก็ ราคาแต่ละชิ้นนะ ตัวในส่วนของซูซาโนะโอะ กับหรือกับมังกรเขียวนะครับ ขายอยู่ที่ 90 บาทนะครับ ทั้ง2ชิ้นเลย แต่ว่าตอนนี้ซูซาโนะโอะขายไม่ได้แล้ว ก็เลยเป็นของ limited ไป นะครับ เพราะแอดมินก็ลงขายแค่ครั้งเดียว นะครับ ก็ตอนนี้ที่ขายอยู่ที่เห็นอยู่ก็ในเซิร์ฟก็ประมาณ 400-500 ซึ่งผมก็ซื้อไม่ทัน ก็เลยมาซื้อไอ้300แทน คนในเซิร์ฟก็ลดให้นะครับ เหลือ 300 จริงๆเหมาหมดเนี้ยคือ 300 นะ แต่ว่าเหมาไม่ทันนะครับ ใช้ราคาเหมาไม่ทัน ก็เลย ต้องซื้อที่หลังอะ พอซื้อที่หลังแล้วแม่งเจ็บอะ 300 เลยนะ แล้วก็ มังกรเขียว 90 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เปิดขายอยู่ แล้วก็จักระ 9 หาง ถุงมือทั้ง2สีเลยนะครับ จะอยู่ที่ 50 บาทนะครับ 2 ชิ้นก็101นะครับ เลือกกันดูดีๆนะครับว่า สีไหนสวย สีไหนโดนนะครับ ก็เอาสีนั้นเลยนะครับ มันสวยจริง สวย สวย สวยมากนะครับ โคตรจะสวยเลย ชอบมาก ไม่มีไม่ได้นะครับ คือ อย่าพูดเลย พูดแล้ว ทำร้ายจิตใจนะครับ ซื้อไม่ทันนะ ไอเหมา 300 อะ ก็เลยต้องมาซื้อทีละชิ้น ทีละชิ้น โอเค มารีวิวแค่นี้ครับ อัปเดตแค่นี้ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ